อยากก็รอจังน้อยว่าอยากก็ให้มันเฝ้ากันมันไปซื้อทำไมโคกเยอะซื้อ ไปเงินไปง้อเสียอย่าง ไม่ว่าแต่โม่
จ้าปู
คนเท่าขามันอยากมันสมัครใจว่าร้านนี้มันแซ่บ แพงเก้าสิบบาทกูก็ซื้อซื้อกูซื้อชากูซื้อล่อเด็กวันนี้กูซื้อชาเอาจังสิเมื่อ
ค่ะปู
คนทำได้ฟง บอกเริ่มได้ฟงมั้ยมันสงสัยกิจกรรมบอกหุ้งเก้าสิบเลยอืม
ค่ะปู
แต่ว่าขั้นจะกินแซ่บๆยืมเพราะว่าจะกินแต่เช้า อืม กินแต่เช้าแล้วตำบักหุ่งแซ่บปานนี้ก็พอปานนั้นล่ะแต่ว่ากินตอนพ่อกระเทินเด้อ
ค่ะปู
พ่อกระเทิน สิหิวว่างบ่หิวว่าง บัดที่นี่ปล่อยให้มันสีบายบายไหมแต่โม่
จ้า
บายเขาบายเขาเด้อ
ค่ะ
บ่ายโมงนี่ก็บ่หิวปานใดอืมกินห้องท้องแล้วบ่ายสองเด้อ เนี่ยบ่ายสองเด้อ
เจ้าค่ะ
บ่ายสองเริ่มเลยเนี่ยเริ่มแล้วเด้อ เริ่มท้องห้องพอรอกจอกแก้เลยบัด
ร้านค้าบ่ค่อยหลายเด้ปู่มื้อนี้
เออ อีนั่งอันอันบัดอีนั่งอันอันเริ่มเลยบัดกูเริ่มหิวแล้วบ่ายสามเลยบัด บ่ายสามกินว่ากินกูต้องกินต้องกิน เพราะกูจะเป็นกระเพาะกูเนี่ย เตรียมตัว ตั้งแต่บ่ายสามเป็นต้นไปเริ่ม
ครับปู่
ถ้าจะกินตำบักหุ่งแซ่บตำบักหุ่งนัวต้องบ่ายสามคืน ครกละเก้าสิบเก้าสิบ ผู้ละคนว่ามันแพงกูจะไปซื้อร้านถูกแต่ซื้อก็แล้วแต่เขาเนาะ อันนี้ มันไม่มีเสียงถามกันหรอกยืมคือไปซื้อร้านไหน
ครับปู่
อืมมันแล้วแต่ใจเขาก็สงทงกางเกงก็เลยซื้อนุ่งมาอืมมันไปกันข้าง อืม เมื่อยหรือยัง เมื่อยฟังหรือยังเรื่อง
บ่ครับปู่
อืมคันบ่เมื่อยฟังบ่โตอืมว่าคือเบาโดนโพมันกลัวอืม อ้าวใช้ใช้ได้เนาะการใช้ใช้ได้อืม ลูกหลานผู้ใดกับป่วยใจ ผู้ใดก็ต้องการกำลังใจ ได้ยินเสียงปู่ตายแล้วกูมือแห้งกูรอดตายแล้วเขาถือว่าถือกระตามแต่ว่าใจกูก็อยากถือนั่นแหละเพราะฉะนั้นอืม
เจ้าค่ะแม่นอยู่ปู่
เออเมื่อนกูดอกอืม เออ อืมอีนางชมมังกรก็เมื่อนกูดอกพอ เอออีนางเอ็มมือก็เมื่อนกูดอกพอ อืม แล้วผู้ใดเด้อน่ะอืม อีนางชาลิสาตัวการง่ายน่ะอืมหัวหน้าช่องน่ะอืมหัวหน้ากลุ่มน่ะอืม เออวันนี้ปู่ตาเราพูดยังไงเนาะเราจะไปกินส้มตำตอนไหนเนาะผมเรียกอีนางชาลิสาอืม แต่ยังมากินช่วงบ่ายอืม แล้วยังไงปู่ผู้เล่นทำท่าขอหรือ <coughs> ทำท่าขอว่าวันที่สิบหกคือกินมดจำบอกฮู อืม วันที่สิบหกหนึ่งยืม
ครับ
อืม คือว่าเปลี่ยนอย่างกินก๋วยเตี๋ยวบ่ยืม
คุณ
อยากเป็นเด็กเข่งเนื้อบัตร
คุณก๋วยเตี๋ยวสิปู่
ก๋วยเตี๋ยวมันเป็นเข่งเนื้อยืมอยากเป็นเด็กเข่งเนื้อบัตรวันที่สิบหกง่ายอีกละบัตร
ครับ
โอ้ยก๋วยเตี๋ยวเนาะอืม ผู้ใดสิเป็นผู้เฮ็ดเนาะก๋วยเตี๋ยววันที่สิบห้าสิบหกเนาะ ผมเคยออกกับคนไว้เอิ่ม ผู้ใดก็เหมือนกันไว้เอิ่ม
เบิดปู่
บ่ออกกันที่ก๋วยเตี๋ยวบ่ อีนั่งเตียงท้องเตียง
มีแค่ได้ใส่
หักนี่เนาะ
มีแค่ได้ใส่อยู่ปู่
เตียงเอ้ยเตียงหัวก็หัว อืม แดงเอ้ยแดง เรื่องเอ้ยเรื่อง ก๋วยเตี๋ยวด่วนเด้อวันที่สิบหกน่ะอืม อย่าเป็นเด็กเข็น <laughs> บ่อยากจะจับบ่คูณเลย อย่าเป็นเด็กเข็นไว้อืม เออเข็นก๋วยจั๊บแล้วก็เข็นก๋วยเตี๋ยวเด้อเตียงเอ้ยเตียงอืม เออขันอย่างนี้แล้วกับปูชาบแค่แต่โทรศัพท์โทรหาอีนั่งเตียงอะไรอืมเบ้าเราแค่ที่นี่เลย
ครับปู่
แค่ทำมันจริงมันจังแค่ทำมันคือมันเอาผู้ใดไม่บอกอีนั่งเตียงอืม
กำลังหา
งานโทรจ้ะปู่
หาจะหาพ่อกันเนอะคอยหาเจอเครื่องแล้วลูกเด้อ อืม
โทรอยู่แต่เรายังบ่รับ
อืม อืมบ่รับดิ มันเป็นหยังจังบ่รับอีนั่งเตียงท้องหือ ข้างอย่างนั้นอีเมบ่ใช่ เตียงเอ้ยเตียง อย่าให้เด็กใจหายโทรหามาดามหัวเด้ออืม อืม ขั้นมาดามหัวได้จัดเดี๋ยวมันธรรมดาเด้ออืมแม่นบ่เนี่ย
เจ้าค่ะปู่
คือสั่งก๋วยเตี๋ยวเด้ออืม
จ้ะปู่
คือสั่งมาเลี้ยงนางรำมันคือสิบหก มันคืออึดกินเถอะอืม เฮ็ดคือเสือเด้อก๋วยเตี๋ยวอืมหาเจ้าภาพเพิ่น
จะพิเศษเลยติปู่
อืม โอ้ยสงสัยกับบ่ว่างเลยอีนั่งเตียง
มาแล้วเจ้าค่ะปู่
หื
ปู่อยากเว้านำ
เตียง นั่งเตียงทอง เปิดจอดูนั่น
สุด
หูจักบ่นี่เขาออกจอดูนั่นบ่รู้ เห็นให้เขาเบิ่งเห็น เห็นบักเสียยืมบ่ เปิดให้เห็นบักเสียยืมนั่น ถือว่าพ่อขี้โกง นี่เบิ่งอืมใช่ละ
แม่เปิดแม่แม่เปิด
แม่ให้ให้แม่เปิดกล้อง
ถ้าเปิดจังซี่ฉันกลัวอยู่ใช่ละมองเปิดน่ะอืม
ให้แม่เปิดกล้องแม่เตียงอ่ะ
แม่เปิดแม่เอาคือหันไปใส่
เออ
บ่มาหัวหยองใช่ละ
คือแข้งมันแง่งอย่างฉัน
บ่อีนั่งเตียงท้องมันคือหัวขาเอื้อม
ครับปู
อย่างนี้กำลังออกช่องเด้อ อายคนเด้อคันว่าเป็นเจ้าภาพน่ะอืม ขณะนี้
หัว คือหัวสักมันเป็นน้ำ
ขณะนี้พ่อกำลังสิเว้าขวัญนี่เดี๋ยวนี้อืม คุณแจ๊คบ่นี่คุณแจ๊คบ่ออกช่องบ่คือช่องเด้อ อายคนเด้อเตียงเด้อคันปฏิเสธพ่อน่ะอืม อืมจับมือโชกกูคักโนว่าค่ะอืม
บิน
เตียง
บินละงางนั่น
จ้ะมันเป็นน้ำเบาเนี่ย
มือวันที่สิบหกเด้อเตียง บ่มีไผมีแนวกินไหม พ่อขอลองได้บ่ มาดามเตียงมาดามห่วงมาดามแดงมาดามเรียง
โอ้ได้
ให้เป็นเจ้าภาพไหม
เออนั่นแหละ
หูจักบ่เจ้าภาพนะหูจักบ่ หึ หูจักบ่เตียง ได้เงินบ่นี่เว้า ได้เงินบ่
ปู
พ่อคือบ่ได้เงิน
ได้ยินอยู่ปู
หูแตกแล้วบ่ เออได้เงินแล้วปวดชา
ปูสิเอาอันไหนเอาจังไหนว่ามาจ้าว่ามาเลย
อืมมือแนวต้องการจังเว้า วันที่สิบหก สิงหาคม บัดที่นี่นั่งร่ำเขาว่าร่ำก็อยู่บ่มือแนวกิน อืมทั้งช่องกับบ่มือแนวกินมาเตือนไปจะยึดโจรมาเรียกว่าถือมาเตือน พ่อก็เรียกว่าอยากให้เตือนเนี่ย เป็นเจ้าภาพก๋วยเตี๋ยวไหมเขาอยากเป็นเด็กเข่งไหม ได้บ่เตือน
ปูได้ได้ปูได้
เออบอกก็คือละต้องว่าได้ขั้นว่าบ่ได้เนี่ย
ได้ปู
อ่า
หน้าแตกเนื้อเตียงเพราะว่าออกตัวเมื่อได้ทั่วประเทศเด้อเดี๋ยวเงินเตียงเห็นบ่
จ้าจ้าจ้า จ้าจ้าจ้า
อู้ ว่าชื่อเงินเตียง คือเฮ็ดมาจาก
ได้เลยปูจ้ะ
คิดว่าเฮ็ดมาจากถ้วยเนาะ หืมหืมหืม
เอาเส้นจักโลอีหยังจังไหนก็ค่อยว่าเนาะปูเนาะ
บ่บ่บ่ พอคำนวณเบิ่งคน
หาพันพ่อบ่ปู
คำนวณเบิ่งแล้วคนอยู่ในหอนี่ งบประมาณบ่แพงได้เตียงให้คือเอาอีหลีน่ะเฮ็ดอีหลีบ่วันที่สิบหกให้อีหลีบ่
จ้า
เจ้าเจ้ามือต้องให้เด้
ให้อีหลีปู
อืม ต้องได้เด้ อืม ต้อง
จ้าได้ปู
เอาจังคือ ลูกหลานมาหลายคนเนาะผู้ใดมาบักชิดหำนี่จักสิมาบ่มาบ่มีเงินเติมน้ำมัน อืมกับอีนางประไพพร แต่ว่าคันอย่างนี้ว่าพ่อสิให้กินก๋วยเตี๋ยวฟรีคือสิมาอยู่ อีนางเตรียมเป็นเจ้าภาพ
จ้าจ้า
เป็นเจ้ามือเข้าใจมั้ง
จ้า
เออคำว่าเจ้ามือนี่เจ้ามือขายก๋วยเตี๋ยวนี่อืม
จ้า
เป็นเจ้ามือเจ้ามือต้องจ่ายใช่ไหมอืมคือเยี่ยมนะเยี่ยมเป็นเจ้ามือเจ้ามือนี่ก็คือไหมเยี่ยม
จ้า
ครับปู
เยี่ยมเยี่ยมเคยเป็นวะ
เจ้ามือบ่ปู
เออเยี่ยมกับอ้ามือเจ้าเป็นเจ้ามือแล้วเจ้าเป็นผู้เลี้ยงข่อยเขาว่าจังคือได้เลยเยี่ยม
เลี้ยงคนแหม่เจ้ามือเลี้ยงคน เป็นเจ้ามือเป็นเจ้าภาพ
เออ
เออเขาเจ้ามือเจ้าภาพนะโอ้ยจะปึกอะไรเยี่ยมจะปึกอะไร อันนี้นั่งเตรียมก็คือเป็นเจ้ามือเป็นเจ้าภาพเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวมันบ่
เด้อ
พอว่าให้เฮ็ดมา คำนวณบ่แล้วจะเก้าสิบถ้วย อืม
จ้าปู่
เก้าสิบถ้วยนี่ก็คือลงทุนประมาณ เท่าไหร่เนาะเบิ่งก่อนเด้อ เจ็ดสิบบาทนึงไหม อืม
จ้าปู่ได้เลย
วันที่สิบหกอีหลีนะ ตามเป้านะ
จ้า
ห้ามเฮ็ดรูดนะเก้าสิบนะ
จ้า จ้า
เพราะว่าเก้าสิบถ้วยพอคำนวณมาดีแล้ว
จ้า
ถ้ารู้นี่ลูกหลานมันสิบ่ได้กินอืมเนาะโอเคเนาะ
จ้า จ้าจ้าจ้าปู่
อืมฮะบอกแล้วปึ๊ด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  หาเจ้าภาพเรียบร้อยแล้วบัดอืม เออเร็วเร็วยืม
ครับ
พ่อไม่ได้บอกยากเลยหาเจ้าภาพง่ายๆยืม
วาจาปู่ศักดิ์สิทธิ์ครับ
อืมนั่นเห็นบอกว่าจะไม่คือยากอย่างผู้ใดอยากบอกพ่ออยากยังอีกยืม
ครับ
บอกพ่อยืมบอกพ่อว่าที่สิบหกอย่างนั้นอีก ก๋วยเตี๋ยวได้กินแล้วอยากนั้นอีกบอกบอกแล้ว
เลย
อยากกินไอติมบ่
โอ้อยากอยากอยากได้โชคไงปู่ อยากได้โชคครับ
กินก๋วยเตี๋ยวอยากได้โชค
แม่นครับ
เอากินแล้วมันก็ถือว่าโชคอยู่บ่ เออลูกหลานเอ้ยฟังให้ดี บาทนี่วันที่สิบหก ผู้ใดอยากก๋วยเตี๋ยวมา อีนั่งเตียงคือเป็นเจ้ามือเจ้าภาพให้ เตียงเรื่อง นางมาดามแดงมาดามหัว ชื่อชื่อมาดามเด้อ
สิ
เออชื่อมาดาม เขาถือมาเลี้ยงก๋วยเตี๋ยว เข้าใจ พ่อก็เลยคำนวณให้เก้าสิบ เก้าสิบถ้วยลูกหลานจะได้กินครบอืมเข้าใจเนาะ
ครับปู่
อืมแค่นี้ละเอาพ่อจำกัดลูกชิ้นว่าแต่ว่ายืมกินลูกชิ้นโคโผนะ อืม ยืมให้ยืมพิเศษอืมเพราะว่ายืมปากกว้างยืมกินของหลายๆเนาะยืมเนาะ
ครับปู่
คือให้อื้อนั่งเตียง ใช่ลูกชิ้นให้ยืมพิเศษเลย ใช่ลูกชิ้นให้ยืมจักจักลูกเนาะจะถือเก้าสิบป้า ยืมกินหมดเลยที่เก้าสิบยืม ป้า เก้าสิบลูกป่านนั่นบ่ยืม เออเอาเก้าสิบกับเก้าสิบได้ยืมเด้อ
ครับปู่
ถือว่าให้พิเศษเนาะ
ครับ
อีนั่งแตงโมใช่ลูกชิ้นใช่ อาแตงโมผมบ่กินหลายเนาะ เก้าลูกไปเอาเก้าลูกไป งานรับเงินอยู่แล้วแตงโมว่าฮะยืมเก้าสิบฮะให้ผู้ขาให้เก้าลูกเออก็เอาเท่านั้นนะอืมเอาน้ำหมากไม่เนาะ
จ้าปู่
หาง่ายงานเจ้าภาพอืม แค่นี้แหละ ได้กินแล้วป่ะ
วาจาปู่ศักดิ์สิทธิ์ครับ
อืม กินก๋วยเตี๋ยวเพราะว่ามันจะเสียเป็นเด็กเข่งเนาะ
ครับ ครับ
เด็กเข่งหมดมันคือคือหก มาเด้อ มาเด้ออีนั่งได้เด้ออืม มืออีนั่งเออมืออ่อนนิชา คำนกคุ้ม พร้อมกับอีนั่งชาลิชาผู้ใดอยากกินก๋วยเตี๋ยวมาเหมาเครื่องบินมา อีนั่งโถมอ่อนๆมื้อนั้น พร้อมกับไผอีกหื
เยาวลักษณ์
เอออีนั่งเจ้าวรัตขอบแก้วก็มา อีนั่งหยังอีกเยี่ยม
นี่ครับ
เยาวลักษณ์
เอออีนั่งนวรัต บุริมเจริญ อยากกินบ่น่ะหนูหนูกินก๋วยเตี๋ยวไม่เผ็ดนะปู่ไม่เป็นไรไม่ต้องใส่พริกเด้อ อยากกินก็มาอืม วันนั้นเลี้ยงฟรีเนาะ ฟรี ฟรีหมดบ้านหมดเมือง งานอยู่ที่หัว กูก็ใช้งั้นกูลวกชิ้นเอา กูก็ใช้ลูกชิ้น กูนึกมึงเรียกจะเธอใช่แล้วหมอ
เจ้าค่ะ
แต่ว่า ทั่วงอกนี่ใครจะลูกเนาะทั่วงอก ทั่วงอกนี่เดี๋ยวจะพ่อจะให้เขาว่าค่ะอืมใครจะลูกก็เรียกแต่ว่าจะได้กินก๋วยเตี๋ยว เก้าสิบถ้วยเนาะ ทั่วงอกต้องเลี้ยงคิวได้
ครับปู่
เพราะว่าคนหลายมือ อืมต้องต้องได้จับใบบัตรคิวเนาะเคยเคยบอกเอ๊ะมาให้บัตรคิวอีกแล้วโอ้ยง่ายอีกอืม แต่ว่าคำนวณไว้หนึ่ง คำนวณไว้หนึ่ง ทั่วงอกคือได้คิวที่สิบเจ็ดเด้ เด้อ
ครับปู่
แต่มึงถึงแมนบอกคิวที่สิบเจ็ดแต่ว่าคือให้เสร็จบอกเอ๊ะมาให้ อืมว่าสิได้คิวที่เท่าไรเนาะ เพราะคนเยอะมากอืมเอาแค่นี้เนาะยกข้างเนาะ
ครับปู
เจ้าค่ะ
พระเอ้ยพระอยากฉันมาเนาะเรื่องข้าว พระสามพระโนพระนางเนาะ พระสามรูปอยากฉันก็บ่ พระอยากฉันคือให้พวกงอกขึ้นพิเศษให้ถามคุยนั่นอืม พระกับฉันได้ เรื่องแต่ว่าจะฉันต่อหน้าคนเด้ออืม
ครับ
เออเพราะว่าพระกับอายอยู่เด้อกินก๋วยเตี๋ยวก็ได้เลือกกินอยู่ในห้องได้ละ เอาแค่นี้นะอืม
ปู่จ๋ามีอยู่
เอาไม่รู้บ่ใบมันหมดแล้ว เออนางพอนิกาโปชาคำอ่ะใครมือโฉกมือรากมือโฉกมือมันหึงหึงแล้วก็รวยมากเด้อกินก๋วยเตี๋ยวเด้อเก้าสิบถ้วยคนนี้
ยิ้ม
อืมกินบ่หมดได้
คารวะปูครับ
อันนี้ยืมขอกราบคารวะขอใช้ชมข้างบุญเยี่ยมเต็มที่เลย
อืม
วันที่สิบหกเด้อยืมเด้อ ลูกชิ้นเก้าสิบขั้นกินบ่หมดคอในบ้านยืมพออนุญาตเด้อ
ครับ
อ่ามือโฉกมือรากมือโฉกมือหมัน โอ้ยยืมมาคักมาเนี่ยใช่ยืม
ครับปู
ท้องแตกตายยังไม่เอาหลายหลายหนึ่งอืม โอ้พ่อพ่อท้องแตกหรอกพ่ออืมสิเอาไปเพื่อมูอยู่ผัดมาเด้ออืม
กินบ่เบิดฮอกลับบ้านพร้อมติปู
อยากห่อไว้ข้างทางก็ได้เยี่ยม ขั้นมีจริงมีกักเอาไปฝากเขาน้ำข้างทางได้เยี่ยมเด้ออืมเพราะว่ากินมะเบิดมันได้หลายเก้าสิบ
กินให้หมดได้เก้าสิบ
เก้าสิบจะเริ่มเด้ออืม อ่ามือแค่นี้มือโคกมือราบมือโคกมือไม้หึงหึงแล้วก็รวยๆเจริญเจริญลูก
สาธุสาธุปู
สาธุสาธุ
จะกินก๋วยเตี๋ยวเลย
ค่ะแตงโมสวัสดี เอฟ ซี เนาะค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ค่ะมื้อนี้เป็นวันที่เก้าแล้วเนาะค่ะเก้าค่ะ ของมื้อนี้ก็เป็นมื้อวันเสาร์ค่ะเก้าสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเนาะค่ะมื้อนี้ค่ะ แนวทางค่ากับข้าวกับน้ำของปู่ตาเฮากะจะมีอยู่ค่ะเก้าสิบแล้วก็สิบเจ็ดเนาะค่ะ ปู่บอกว่าช่วงบ่ายๆค่ะเราจึงไปหาซื้ออยู่ซื้อกินเนาะค่ะ นี่แหละค่ะแนวทางของปู่เฮาค่ะแคปหน้าจอไว้เนาะค่ะสำหรับแนวทางของปู่ตาของวันที่เก้าสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดค่ะ ปู่ก็ให้ลูกให้หลานเนาะค่ะค่ะกับข้าวกับน้ำปู่บอกว่าให้ไปซื้อตำบักหุ่งเนาะค่ะ
ที่วัด
ตำบักหุ่งค่ะ ราคาครกละเก้าสิบ
ออกคลิป
ค่ะสำหรับผู้ใดที่ว่า <coughs> มันแพงก็ไปซื้อร้านที่ถูกร้านที่ถูกก็คือเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ปู่เฮาว่าเนาะค่ะ
สอง
ทีนี้พิจารณาเบิ่งค่ะ เพราะว่า
ครับคือ
ค่ากับข้าวกับน้ำก็
เขาบ่เรียงแม่
แคปหน้าจอไว้
กำลังอ่ามันออกนะครับเพราะว่าอ่าวันนี้อาจจะวันที่สิบสองสิบสองว่าผู้บอก
ค่ะสำหรับคลิปนี้ให้ เอฟซีค่ะโชคๆมันๆลำๆรวยๆทุกผู้ทุกคนเนาะค่ะ
ผู้ตา บ่ายที่แรกบอกว่า
โชคดีทุกผู้ทุกคนค่ะ
ว่าตรงกับวันหมวกวันครับวันตรงกับวันหมวกเพราะว่าสิบสองสิงหาคมนะครับครับก็เนี่ยครับหนึ่งสองสองหนึ่งนะครับเนาะครับแล้วก็ค่ากับข้าวกับน้ำนี่นะครับช่วงบ่ายนะครับครูบอกว่าช่วงบ่ายบ่ายเที่ยงจังหน่อยนะครับบ่ายสามบ่ายสามกว่าๆนะครับเก้าศูนย์เจ็ดศูนย์หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งเจ็ดอ่าครับหนึ่งเจ็ดเจ็ดศูนย์เก้าศูนย์หกศูนย์หนึ่งหกนะครับเก้าศูนย์เจ็ดหกนะครับเนาะครับแล้วก็ผู้ตานะครับให้แม่เตียงนะครับและทีมที่หกนะครับเป็นเจ้าภาพทีมงานแม่เตียงครับเป็นมาดามเยี่ยงมาดามหกมาดามแดงครับแล้วก็แม่เตียงนะครับทีมงานให้เฮ็ดเก้าก๋วยเตี๋ยวนะครับเก้าสิบถ้วยเก้าสิบถ้วยนะครับผมเก้าสิบถ้วยอ่าครับเอ่อราคาก๋วยเตี๋ยวถ้วยละถ้วยละนะครับเนาะถ้วยละเจ็ดสิบบาทแต่ว่าเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวเก้าถ้วยก็ดีเจ็ดเรื่องประมาณครับผมแล้วก็ผู้ตาให้แม่ยิ้มนะครับใส่ลูกชิ้นนะครับเพราะว่ายิ้มกินหลายครับผู้ให้แม่ยิ้มใส่อ่าอ่าลูกชิ้นเก้าสิบลูกนะครับเด้อเก้าสิบลูกอ่าคันกินบ่เบิดห่อกลับบ้านมันได้ยิ้มเด้อเพิ่นว่าอ่าครับคันอ่าคันบ่กลับบ้านก็แวะข้างทางก็ได้ครับผู้อ่านครับผมแล้วก็อ่าตับมันก็ตับมันอาจจะเป็นเก้าศูนย์หกศูนย์เนาะก็พิจารณาเอานะครับเนาะแล้วก็ผู้ตาให้เกียรติแตงโมนะครับใส่ลูกชิ้นเก้า ลูกพ่อลูกกับนี่ตัวเดียวนะครับเก้าศูนย์กันครับผมอ่าแล้วก็ว่าเมื่อนี้นะครับค่ากับกับน้ำช่วงบ่ายสามกว่าเนาะมีเก้าศูนย์หกศูนย์ หนึ่งหก
สวัสดีครับ
หนึ่งเก้านะครับเนาะแล้วก็เจ็ดศูนย์หนึ่งเจ็ดครับผม ตามกับสองหนึ่งหนึ่งสองนี่แหละ ครับผมหนึ่งเก้าสองหนึ่งอืม มาจากพิจารณาเอาครับแอดมินแอดไอกับแกนทางนะครับเพื่อใส่วิจารณญาณในการรับชมครับกับที่ทุกท่านนะครับโดยเบิ่งคลิปนี้แล้วนะครับขอโชคโชคมันมาลำลำเรื่อยๆนะครับที่เงินให้ได้เงินต้องให้ได้ต้องครับผมและก็ขอสมมาปรารถนาทุกประการแต่อย่าลืมหนึ่งสองสองหนึ่งนะครับเพราะว่าผู้บอกเรื่องกันอ่าวันแม่นะครับวันแม่วันแม่แห่งชาตินะครับวันแม่นะครับ อาจจะเป็นที่สองที่หนึ่งสองสองหนึ่งก็ได้เพราะว่าวันแม่เด้อืม มาต่อพิจารณาเอา ถ้ากับขอบน้ำมื้อนี้นะครับก็ เก้าศูนย์หกศูนย์ครับอ่าหนึ่งหกหนึ่งเก้า เจ็ดศูนย์หนึ่งเจ็ดครับผม ครับที่จะพิจารณาเอาทุกคนมาลำด้วยครับเด้อครับสำหรับคลิปนี้แอดมินแอดไอกราบขอสวัสดีครับ